สวัสดีครับ มาพบกับช่องอีสานพลัดธิ่นอีกคลิปคลิปหนึ่งครับ วันนี้ก็ มาใส่งาน เซนโทรสายสี่ครับ มาแก้ระยะทอ ระยะทอเพี้ยนไปหน่อยนึง อย่างละนิดละหน่อย นี่รหัส หนึ่งหนึ่งห้า ห้องน้ำสามห้องครับ ทั้งทั้งสองทั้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 งสองทั้งล่างหนึ่งห้อง นี่ก็ห้องน้ำหนึ่ง ปูกระเบื้องแล้วก็สิมาติดสุขภัณฑ์
เป็นทุกสร้างไม่ใช่เสกผมอ่ะ สร้างแม่มันเถอะ
โซนในเพิ่นก็แล้วแล้ว เปิด สายมีลูกบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วหลังนี้ก็มี หลังนี้ก็ซื้อแล้วในบ้านลูกค้าเลยครับหลังนี้ นี่ก็มาแก้ระยะท่อ แก้ห้องน้ำหนึ่งก็ห้องน้ำสอง
รถที่โคตรแดง
แจ็ค นี่กำลังแยกครับ แยกขยับไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อสวัสดีครับ